ว้าว ออมชมพู ต้นใหม่ที่ครูกบเพิ่งได้มา ดูฟอร์มนะคะ สวยมาก นะคะ ออมชมพู ออมชมพูต้นนี้นะคะ ดูน้องนะคะ ให้ดู ว่าน้องเริ่ม แทงยอดขึ้นมา แล้วมีรากเดินด้วยนะคะ ตามข้อปล้องน้อง วันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะคะ สวยมาก ออมชมพูนะคะ อยู่ในกระถางสี่เหลี่ยมนะคะ ทรงสูง สวยมากๆเลยค่ะ นะคะ ออมชมพู ใบ ยอดเนี่ย โอ้โห เป็นสีชมพู พิงค์สวยมากนะคะ น้องแทงยอดขึ้นมานะคะ เนี่ย ดูได้เลยนะคะ สวยมากๆ นี่คือต้นแม่นะคะ เดี๋ยว น้องแทงยอดขึ้นไปไต่ขึ้นไปเยอะๆ แล้วกบก็จะเอามานะคะ ตัด เปลี่ยนนะคะ และตอนนี้นะคะ ลูกของเขาก็ได้มาแล้วหนึ่งกระถางนะคะ ดูนะคะ ตอนนี้แยกลงละหนึ่งกระถาง เดี๋ยวนี้คือต้นลูกเขานะคะ นี่คือออมชมพู